สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆ ชาวราศีตุลนะคะ มาเปิดไพ่ดูว่าในวันวาเลนไทน์นี้นะคะ มีใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเนี่ยหวั่นไหวบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นแค่ผู้อ่านไพ่ ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินเรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆในชีวิตนะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ ไลน์แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความรักนะคะ วันวาเลนไทน์ของชาวราศีตุลกันจ้า มาดูที่ไพ่พลังงานข้อความตอบฉันหน่อยว่าเธอนะคะ ส่งมอบความรัก ความคิดถึง ความเข้าใจ ความมั่นคงนะคะ อืม มีคนอยากจะส่งมอบความรักให้คุณแหละ อีกไม่กี่สัปดาห์ ใช่ อีกไม่กี่สัปดาห์ ก็วันวาเลนไทน์แล้วนะจ๊ะ เออ ใครจะสารภาพรัก ฉันจะหยุดได้ยังไง ถ้าคุณไม่ยอมหยุดเซอร์เคิล บางคนตอนนี้ move on เป็นวงกลมจ้า <laughs> move on เป็นวงกลม move on ยังไงก็ move on ไม่ ไม่ไปนะจ๊ะ คุยกับคนนั้นทำไม หัวเราะทำไมหึง เอาละ มีคนแอบหึงคุณอยู่นะจ๊ะ มีคนแอบหึงแอบหวงอยู่ ละสายตาจากเรือนร่างของเธอไม่ได้ สิบแปดบวกไปอีกนะจ๊ะ อืม สิบแปดบวกไปอีก บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์แค่ชั่วข้ามคืน แต่ว่าอาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนาน หึงแล้วก็ move on เป็นวงกลมออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์เขาอาจจะมามอบความรักที่แท้จริงให้คุณก็ได้ค่ะ มาดูพลังงานของเขาคนนั้นกันนะจ๊ะ เจ้าชายถือดาบ ธาตุลมนะคะ เขาคนนี้เป็นคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ ราศีเมถุนตุลกุม ห้าดาบ เป็นคนรั้นนะคะ คนคนเนี้ย สองไม้เท้า พระราชาถือถ้วย สี่ไม้เท้า คนนี้เขาน่าจะ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่นิสัยเด็ก เป็นคนที่ห้าว เป็นคนที่รั้น เป็นคนที่ อืม มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่มีความคิดไกล ค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใคร มั่นใจในตัวเองนะคะ อืม คนที่เขาจะฟังเนี่ย น่าจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของเขานะ ถ้าใครเข้าไปจุดถึงคนในครอบครัวของเขาเนี่ย เขา เขาน่าจะฟังคำพูดบ้างนะคะ อืม เขาเป็นคนที่ น่ารักสำหรับคนในครอบครัวนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะ เป็นคนทำงานเก่ง ประสานงานเก่ง มีความคิดนอกกรอบนะคะ อืม เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ มาดูที่พลังงานขยาย The Lover ขึ้นมาเลย มีความรักขึ้นมาเลย น่าจะเจอแล้ว ถ้ามีความรักขึ้นมาเลย คุณกับเขาน่าจะได้ดีลกันแล้ว เจอกันแล้ว คุยกันแล้วนะคะ ความกังวลขึ้นมา มีความรักแล้ว The Moon ขึ้นมาด้วยนะ อืม อัศวิน ถือไม้เท้า อู้ ม้าเบรกเอียดรุนแรงขนาดนี้ แสดงว่าความรักครั้งนี้ หรือคนที่แอบชอบ คุณแอบชอบครั้งนี้นะคะ หรือการดิวครั้งนี้ มัน มันดูแล้วมันน่าจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวแล้วแหละ The Sun อืม เขาเจิดจรัส เขา happy เขา friendly เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่น่าคุยกับคุณคนเดียวหรือว่าเขามีตัวเลือกอยู่แล้วแหละนะคะ เขา เอฟ ซี เยอะ อืม พระราชาถือเหรียญ เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วย เป็นคนที่เพียบพร้อมอ่ะ ใครๆก็อยากเข้าหาแหละ คนคนนี้นะคะ ใครก็อยากจะเข้าหาแน่นอนอ่ะ เพียบพร้อมขนาดนี้นะจ๊ะ อืม คนคนนี้เขา อืม ที่เลเวอร์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่า คุณไปแอบชอบคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ หน้าที่การงานครอบครัวพร้อม อืม สิบถ้วยขึ้นมา มาเน้น มาเน้นย้ำกับสิบเหรียญ นะคะ คนคนนี้เป็นคนมีครอบครัวแล้ว หรือเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว เจ้าชายถือเหรียญ บริหารเสน่ห์เก่งๆนะ คนคนนี้ อืม นาน เจ็ดดาบเข้ามาเน้นย้ำเลยนะจ๊ะ เขาให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับใคร เพราะเขามีครอบครัวแล้ว หรือเขามีอะไรที่แอบซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งก็หมายความว่าเขา เวลาที่เขาไปทำงานไปดีลหรือไปที่ไหนเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้บอกใครอะว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ เขาเป็น เขาไม่ได้บอกใครว่าเขามีครอบครัวแล้ว เขาซ่อนมันไว้นะคะ ซ่อนมันไว้อย่างมิดชิดด้วย แล้วก็เจ็ดถ้วยขึ้นมาด้วยจ้า คนคนนี้สุดๆเลยนะคะ เจ็ดถ้วย มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีตัวเลือกเยอะ อืม หนึ่งถ้วย คุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นที่ได้เริ่มต้นคุยกับเขา แต่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นอะนะคะ มันคือการเริ่มต้น ที่ดูจะสวยงามแต่แฝงไปด้วยความเครียดความกังวล อืม เดวิลเขาคือซาตานเลยค่ะ เขาคือบุคคลที่ทำให้คนรอบข้าง หรือเพศตรงข้ามตกหลุมรัก ลุ่มหลงเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น สามใบนี้มันชี้ชัดมาก เขาคือซาตาน เขาคือคนที่ ถ้า คุณได้ขึ้นเตียงด้วย เขาคือคนที่ แสดงบทรักบนเตียงชั้นเลิศ นะคะ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณหวั่นไหว แล้วก็ถอนตัวไม่ขึ้น เขาใช้คำพูดที่สามารถหว่านล้อมคุณได้ เขาใช้หน้าที่การงาน อ่า เขาใช้บุคลิกหน้าตาของเขานะคะ คนคนนี้มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมหาศาล ถ้าเขาหมายตาใครไว้ คนคนนั้นจะต้องตกหลุมพรางเขาแน่นอน อืม จริงด้วย หนึ่งดาบ ถ้าเขาหมายตาใครไว้ ไม่รอดนะจ๊ะ สามเหรียญ เขามีการวางแผนเป็นอย่างดีนะ ในการที่จะเข้าหาใครนะคะ นั่นไง The Magician เข้ามาด้วย พูดเก่ง พูดโน้มน้าวเก่งทุกอย่างเลย พูดโน้มน้าวเก่ง พูดให้คนเชื่อได้ ป้อยอได้คำหวานนะ ใครได้เจอตกหลุมพรางแน่จ้ะ The Chariot แต่ยังไม่หยุดนิ่งอยู่กับใครนะ ไม่หยุดนิ่งยังเดินทางไปเรื่อยๆ ยังหาเหยื่อไปเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้ เหมือนจะดีเนาะ แต่ไม่ดีอ่ะ อืม เหมือนจะดีแต่ไม่ดี สุดท้ายแล้วนะคะ ห้าเหรียญ ความสัมพันธ์มันจะดิ่งลงเหวขั้นสุดเลย อืม ถ้าเกิดใครเข้าไปตกหลุมพรางซาตานตัวนี้นะคะ ดิ่งลงเหว ขั้นสุด แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าพลังงานอาจจะสลับกันระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนะคะ ก็ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้หัวใจคุณหวั่นไหวเนี่ย อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ ที่ดูดีดูเพียบพร้อม ผู้ชาย ที่ อืม ดู friendly ดูเข้าหาง่าย คุยเก่งนะคะ คนที่ดูเนียบเนียบ เนียบด้านการแต่งตัวนะคะ แต่งตัวก็มีน้ำหอมฟุ้งเลยนะคะ แล้วก็พูดเก่ง เปย์เก่งนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเจอคนแบบนี้เข้ามาให้หัวใจคุณหวั่นไหวนะคะ ถ้าใครได้ขึ้นเตียงเนี่ย รับรองว่าจะติดเขางอมแงมเลย คนคนนี้สิบแปดบวกมากนะคะ